ผู้ใดเมืองไทยกับใครอยู่ดอกเว้ยผู้ใดบ่ได้ไปเมืองไทยนะตี ไว้กล่องก่อนใจเย็นหาที่ว่างกล่องก่อน ก่อน เก็บสมบัติเก่าออกก่อน สิได้สมบัติใหม่มาแล้วบัดนี้ใจเย็นเดี๋ยวจะให้ดู เปิดไฟซิ ไหนสิแปะ อันหนาวหนาวอันมือธรรมดาเพิ่นก็บ่กระแดะแล่นไปเด้ อันมือหนาวหนาวเพิ่นก็กระแดะแล่นไปซั่นตัวเพิ่นอยากได้แนวกินบ่ เพิ่นสิบ่ได้ออกจากบ้านสามมื้อเพิ่นก็ตุนซั่นตัวแนวกินเพิ่น เซซัดเซไซมาได้อีหยังอะติ บักนาวห้าหน่วยสิบ ก็เลยซื้อมาสามสิบเป็นเงินร้อยกว่าบาท ข้อยสิซื้อมาบีบเอาน้ำมันนี่ ห้าหน่วยสิบโค ห้าหน่วยสี่สิบสี่สิบกว่าบาทนี่ ก็ซื้อมานี่เบิดนี่ร้อยกว่าบาท สิบอันสิบห้าหน่วยร้อยกว่าบาทนี่หน่วยใหญ่ๆก็เลยสิซื้อมาบีบบักนาวฟิตไว้นี่ซ้ำมันถูกเดี๋ยวหน้าหนาวแล้วขี้คร้านแบกของขึ้นบ้าน อันนี้ก็ บัตรรถเมล์ บัตรรถเมล์ข่อยสองเที่ยว เบิดค่ารถเมล์ไปสามร้อยค่ะไปกลับเนี่ยสองไปทั้งไปทั้งกลับนี่ค่ะได้เนื้อมานะคะ เนื้อจากร้านแขกตัดออกมาจากขามันโพโลเพเล่เลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะซอยจุจุอืมคือสิแซ่บ ซื้อบักพริกอันนี้มาพันใหม่ของแขก เขาว่ามันแซ่บกว่าหน่วยใหญ่นั่นอีกว่าสั่นว่า อันนี้ก็ยี่สิบโคนคิดเป็นเงินกับประมาณ เงินไทยเดินเออเงินมันตกเนาะก็สิอยู่ประมาณแปดสิบแปดสิบกว่าบาท อันนี้ ได้ยังมาเนี่ยอันนี้นะคะจะบอกว่าความแซ่บมันจะอยู่ตรงนี้นะคะความแซ่บนะคะสำหรับคนที่ชอบกินอะไรตำๆนะอันนี้ถั่วนี่ตำแซ่บนะคะแซ่บกว่าถั่วฝักยาวนะคะอันนี้บอกไว้ก่อนอันนี้อร่อยกว่าถั่วฝักยาวนะจ๊ะ ถั่วนี้นี่ถ้าซื้ออยู่ในห้างมันจะแพงมากแต่ซื้อร้านแขกมันถูกถูกแบบ อุ้ยถูกถูกกว่ากันสองเท่าเลยนะคะเมื่อกี้ก็เลยเอาว่านักกะนักหิมะกะหิมะวะย่อมล่มวะ มันถืออดบ่ได้ก็หอบมาตัวเนี่ยตำเนี่ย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 แซ่บนี่ ตำคือบักถั่วฟักยาวแต่สิแซ่บกว่าบักถั่วฟักยาวกรอบพร้อมเดี๋ยวสิตำมื้ออื่นนี่แหละสิกินยามมื้อเช้า แซ่บ ได้ยังไม่อีก ได้หัวบักกันนี่เบิ่งดูเบิ่งราคาก่อนเด้อ เบิ่งบิลเขาเจ้าก่อน แร่ดิบสี่สิบกว่าบาท มัดละสิบโคน ก็อยากได้ใบอันนี้มันมากินกับจุเพียมาแรงจุดีจุบีจุบีเย็นนี้นะคะเดี๋ยวก่อนให้ค่อยหายหนาวก่อนแล้วค่อยจะจุบีจุบีเห็นไหมนี่ สวยไหมสวยไหม อันสุดท้ายก็คือสาระแหน่ สาระแหน่เจ็ดโคน ประมาณสามสิบสองบาท สาระแหน่พ่อแล้วนี่อาหารข่อยมื้อแลงนี่ก็สิจุเพียจุเพีย บ่แม่นจุเพียจุบีจุบีเดี๋ยวจุบีแซ่บแซ่บ นะจ๊ะนะจ๊ะ เดี๋ยวจะจุบีอย่างแซ่บดู ค่อยมีบีอยู่แล้วไม่ต้องกลัว นี่ดีวัวแต้ห่อมาจากเมืองไทยเลยนะเนี่ยเดี๋ยวจะอุ่น แล้วก็จะเฮ็ดแจ่วขมขมกินแซ่บแซ่บ เป็กแล้วขาวจักสองสามเป็ก ชิมิชิมิ เก็บผักก่อน อันซื้อมาหลายกับอะไรค่ะเกะกะสถานที่คุณชายนะคะ อันนี้กล่องข้าวเก่าเก็บออก เราได้ของใหม่มาเราก็เก็บออก เดี๋ยวก็สิซอยเนื้อนะคะซอยเนื้อแล้วก็จะจุจุจุ แล้วก็จะเฮ็ด จะเฮ็ดเนื้ออัน สิเฮ็ดเนื้อสวรรค์นำนะ หลังจากอ่อนสดแล้วก็จะเฮ็ดเนื้อสวรรค์พร้อมซอยจุพร้อม เนื้อสวรรค์ก็สิเฮ็ดหมักไว้มื้ออื่นก็สิเอามามันบ่มีมันบ่มีแดดแม่นบ่ก็สิเอาใส่เตาอบ ย่างไฟประมาณห้าสิบ จักสิบห้ายี่สิบนาทีให้มันกามบัดก็จะไปทอดเนาะเสียดายข้อยแบกข้าวเหนียวมาบ่ได้พี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวเฮือนอยู่เฮือนเบิดมีแต่ข้าวเจ้าก็สิได้กินกับข้าวเจ้าละอ้างหน้าหมู่เจ้านั่นล่ะ เนาะว่าแล้วก็จะกึบ ขึ้นมาฮอดบ้านแล้วไหนๆก็บ้านก็เป็นของเราแล้วใช่ไหม เสียค่ารถเมล์ก็เสียแล้ว เสียค่าทางด่วนความร้อนของเราสักเปรก ดีไหม จักหน่อย สักกึบสักกึบสักกึบ เอาไออุ่นเอาไออุ่นพี่น้องเอาไออุ่น มา บักนาวเนี่ยมา เอาแคทบักนาวสอบหนึ่งนี่เอา <laughs> เบื่อนายนั่งแคทมายำไหนบักนาวว่าสั่นเมิดเถื่อนฉันเมิดเลย เอามากรึบ ปฏิโท ปฏิโทปฏิถัง กุถังกระมังแตก หนาวพี่น้องเอ้ยต้องเข้าใจเลย เนื้องามงามเฮ้ยสิจุแจวบีให้เบิ่งอ่อนสดดีบ่เฮ้อมื้อแลงนี่ จุแจวบีเนาะแจวดีขมๆพุ่นน่ะพุ่นน่ะเนื้อเบิ่งเด้อพุ่นน่ะเนื้อบึ้ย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  ผักผักกะสิซอยแล้วกะสิลวกจุ แรง เนื้อยังเย็นจัดๆเลย เนื้อนี่ ซี่เอาในขาในโค้งมันไหนเลยมันเป็นขาโตยหอยจังซี่ได้ได้เป็นห้องเป็นห้องแช่เย็นเลยเด้ให้เฮาเห็นพร้อมได้ยืนอยู่หั่นเฮาซี่เอาโลดดังเสียวมองใดหรือว่าซั่นก็ซี่อยู่ในตู้เขาถูกใจให้สามสิบกีบก็มีพี่น้องอืมผ้าขี้ริ้วหั่นน่ะมีค่ะผ้าเช็ดโต๊ะก็มีนะคะโอ้ยเดี๋ยวไปมื้อหลังก่อน มื้อนี้เอามาส่ำนี้ซะก่อนพุ่นแล้วพุ่นแล้วพุ่นแล้ว อ่อนสดอ่อนสดพุ่นแล้วแต่ละคนก็ได้ เน็ตข่อยมันสิให้ข่อยบ่บุเน็ตก็ได้เน็ตก็กากกาก เว้าไปนำเฮ็ดผักไปนำนึกว่าเคิกเนาะ หิวคือกันได้มือสั่นคือกันได้ขอร้อง มื้อเช้านี่กินข้าวปั้นเดียวอ้างอีบีบีแล้วก็ไปโรงเรียนโลด บ้านนี้หิมะมาแล้วก็เลยเปิดกล้องให้อีบีบีเบิ่งแล้วก็ เซินเวินไปโรงเรียนเสยเลย มามามา เนื้องามอีหลีค่ะเนื้อเออลืมบอกไปว่าเนื้อราคาเท่าใดเดี๋ยวเนื้อ เนื้อโลละแปดสิบห้าโคนนะคะเนื้อโลละแปดสิบห้าโคนเลือกได้เลยนะว่าจะเอาอันไหน จะเอาชิ้นส่วนไหนชี้เอาได้เลย เป็นก้อนๆเลย ห้านนี่สุดยอดเลย ถุงกับไฮฟรีบ่คือห่านแขกที่ขางโรงเรียนแน่นี่คนละห่านแขกอยู่แต่คนละแขก เดี๋ยวล้างผักไปน้ำบ่ให้เสียเวลา ผู้ใดสิพิมพ์หยังมากับพิมพ์มาเด้ออ่านอยู่ อ่านอยู่นะ ล้างผักไปเลยจะได้ไม่เสียเวลาข้าวก็มีแล้วแค่อุ่น ข้าวหุงตั้งแต่ก่อนไปวัดพุ่นนะ หัวกรอบกรอบหัวบักแร่ดิบใหม่ๆซ้ำนะนี่ เม่เว้าพื้นรถเว้าเรื่องพื้นรถเม่บางหัน อีกหกนาทีมาเพิ่นว่าเฮากัน เปล่าจักหน่อยแงนเบิ่งป้ายใหม่อีกสิบหกอีกสิบสามนาทีว่าซั่นโอ้หามึงเอ้ยว่า สาบข่อยละเปิ้นหัวข่อยสิแข็ง คิดเบิ่งว่าอันยืนท่าจนว่าอันขาแข็งเนาะ หนาวหลาย ลงพุ่นได้อยู่หน้าปั๊มน้ำมันบ่ได้ย่างมาได้นี่ไปขึ้นก็ไปขึ้นหน้าปั๊มน้ำมัน อันสิเว้าพื้นให้ฟังเด้อบ่แม่นเว้าพื้นดอกเว้าอันนั้นให้ฟังเดี๋ยวสิให้เบิ่งเดี๋ยวจะเอาคลิปที่แฟนคลับอยู่ที่วัดไทยให้ดูเพิ่นนั่นจำแม่ไหย่น้อยได้บ้าง ตอนแม่น้อยไปเอาก๋วยเตี๋ยวเถื่อแรกเพิ่นจำแม่น้อยบ่ได้เพราะแม่น้อยไปเอาก๋วยเตี๋ยวเที่ยวสองเพิ่นว่าโอ้จะมันอยากให้แม่น้อยมาทายเนาะเพิ่นว่าพอดีแม่น้อยพอยืนอยู่หันจุดใต้ต่ำต่อแม่น้อยว่าแม่น้อยใดแม่น้อยที่เราเฮ็ด YouTube ก็ยืนอยู่นี่เด้บ่แม่นแม่น้อยบอกว่าซั่นแม่น้อยว่าสงสัยเขาเจ้าสิจำบ่ได้เพราะว่าแม่น้อยเอาผ้าคอมหัวเนาะ ทำมาเฮ็ดอาหารอีสานค่ะ เนื้อจุ ดีขมๆนะคะ ซอยจุซอยจุจ้ะมื้อนี้ซอยจุนะจ๊ะ วันนี้ซอยจุ เตรียมอุปกรณ์ผักก่อน เดี๋ยวจะออนสดให้เบิ่งคันเน็ตมันโอเคโอหยัง มื้อนี้ไปเปลี่ยนโปรโมชั่นเน็ตกับบ่ได้นะคะเพราะว่าบริษัทนี้มันไม่รับทำมันให้ไปที่อีกหันมันให้ไปวาลาโบวาลาโบพุ่นนะคะเดี๋ยวสิไปวาลาโบให้หิมะมันเศร้าตกก่อน นั่งรถเมล์ไป ยังสิได้เลาะ ไปหาซิมกาแฟกาแฟเนาะไปหาผู้ใดเลี้ยงกาแฟข่อยว่า หาคนเลี้ยงกาแฟก็นะ ผู้ใดสิไปเลี้ยงงานกาแฟอยู่วาลาโบยกมือขึ้นเด้อ มีเงินค่ารถเมล์ไปบ่มีเงินค่าเปลี่ยนอันบ่มีเงินค่าซื้อกาแฟกินเดี๋ยวมาดูใหม่ค่ะน้องเอาไปไปไป น้องหยกเดี๋ยวค่อยมาใหม่จ้ะลูก อยู่ทางเหนือน้องบ้านน้องยกแห้งนั่นหนาวแห้งเพราะว่าอยู่ทางเหนือพุ่นนะเหนือกว่ามีหน่อยอีกเหนือเหนือพุ่นนะ แห้งหนาวอันพ่ออันพ่อไงบอกว่าอันบ้านอันบ้านน้องอัน บ้านน้องมุกดาปิมเนตนี่ เลยบ้านมันไงหน่อยไปพันกิโลนะคะพ่อใหญ่เบิ่งในแผนที่มื้อเช้านี่ตอนอ่อนสด เลยบอกว่าเธออยู่ทางบ้านเขาน่ะเขาบอกว่าลบแปดโอ้เขาหนาวกว่าเราอยู่แล้วแน่นอนมาสันว่า พ่อใหญ่เบิ่งในแผนที่บ้านน้องยกห่างแม่ตั้งเกือบพันโลนะจ๊ะ ขึ้นเหนือจากบ้านไม่น้อยไปอีกนะคะ ได้แล้วนะคะ จะค่อยจะค่อยล้าง หลอกล่อชาวบ้านให้อยากนำ ล้างสะระแหน่ สะระแหน่สะระแหน่ก่อนเด้อสะระแหน่ก่อน เดี๋ยวสะระแหน่มาหาถาดผักก่อนมื้อนี้สิจุแบบถาดผักเต็มที่เลยมื้อนี้เดี๋ยวก่อน หาถาดผักไปก่อน ถาดประจำกายไปก็ได้ ถาดประจำกาย วันนี้ไม่เน้นข้าวนะคะเน้นผักกระจุแจ่วเลยนะ นี่เลย วางลงไป เขียวแดงแซงฤทธิ์ เสร็จ ถ้ากินจุจังสิมันจะต้องมีสาระแหน่จังสิแซ่บ สาระแหน่กับสาระแหน่ อ่า <laughs> จ้าสวัสดีนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะจริงๆก็อยากจะออนให้ดูทุกบ่อยๆนั่นแหละแต่เน็ตไม่ดีเดี๋ยวไปเคลียร์กับโทรศัพท์ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปเคลียร์กับบริษัทโทรศัพท์มือถือจะได้เอาเน็ตเข้าเยอะๆและจะได้ออนสดให้พี่น้องดูบ่อยๆนะคะส่วนเน็ตบ้านเอาไว้อัพคลิปนะจ๊ะ ส่วนเน็ตข้างบ้านเราก็ขโมยไว้ดูหนัง <laughs> เดี๋ยวนี้ในคอมไม่หน่อยนะบ่ได้ใส่เน็ตอยู่เฮือนได้เบิ่งหนังขโมยแถวนี้แหละเขาเจ้าบ่ได้ใส่หรอก <laughs> บ่แม่นดอกบ่แม่นขโมยถามพ่อใหญ่แล้วดีใจว่ามันเจ้าของได้ขโมยเว้าไปซื่อๆพ่อใหญ่ว่ามันก็ของเธอนั่นแหละเบอร์โทรศัพท์ของเธออันเบอร์โทรศัพท์บ้านเฮาว่าซั่นเอ้าเอาหาเขาจะฮู้ว่าซั่นว่าสัตว์อันข่อยคือเพิ่งฮู้ว่าซั่นว่าอัน อัน พ่อใหญ่ว่าฉันไม่รู้สิเขาบอกว่ามันเน็ตเน็ตฉันก็ฟังไม่รู้เรื่องเออผัวกูก็บ่เก่งเรื่องเน็ตเนาะขย้อนก็บ่บอกกูเนาะกูก็ดีใจว่ากูได้ใช้เน็ตฟรีของใช้บ้านบัดใดแล้วมันเน็ตของเจ้าของมีแต่ดุนแต่นานก็บ่ใช้ปึกอีกแล้ว บ่แม่นปึกดอกบ่ฮู้เพราะว่าบ่เคย search เข้าไปหาเพราะว่าคิดว่าเจ้าของใส่กล้องเน็ตของเจ้าของอีกอันนึงแล้วก็บ่ได้สนใจกับเน็ตบ้านเพราะว่าพ่อใหญ่บ่เคยเอาเน็ตเข้าบ้านหั้นนะบัดนี้มันเป็นโปรโมชั่นใหม่ที่ว่าโทรศัพท์เขาให้เน็ตอันแบบว่าอิหยังเขาว่าอิหยังวะ ที่เขาให้เบิ่งหนังนำน่ะนะออนไลน์นำหั้นนะ พอแล้วพัก กินหลายเขาก็เจ้าแฮงว่ากินคือหมูคือหมาอยู่ ก็เลยบอกเอาที่สบายใจนะจ๊ะไม่อยากดูก็ป้ายหน้า บ่ได้ทายไงเด้อพี่น้องอันนั้นเทื่อมาเขียนพิมพ์เฮาน่ะโลกสวยโลกสวย แต่ว่าบังเอิญโลกไม่ใหญ่หน่อยก็บ่ได้สวยเนาะก็เลยบ่ได้สนใจปานนั้นนะคะพิมพ์ดีก็โอเคถ้าพิมพ์ไม่ดีก็บล็อกทิ้งแค่นั้นแหละ เก็บค่ะ ตั้งมาสามสิบห้าบาทพุ่น สามสิบสองบาทเก็บไปก่อนนะคะ สารแน่ล้างเสร็จแล้วเก็บเลยแบบนี้นะคะเก็บแบบนี้นะคะเก็บแบบนี้แล้วคุณจะได้กินผักจานนะคะเก็บแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะจ๊ะ ผักคุณจะไม่เหี่ยวไม่เฉานะจ๊ะมันจะได้เก็บได้หลายวันนะจ๊ะนี่ โอ้ เนี่ยไหลลงมาที่หลักหัวคว่ำได้ไหมล่ะ ผักส้มผักซี่เห็นมั้ยเนี่ย ซื้อมาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนพุ่นเด้นี่ตั้งแต่ย่ำปูมาพุ่นแคทเอ้ยเอาปูมามาล้างแค้นเด้อกันแฟนคลับว่าทำไมไม่ถ่ายคลิปอันตอนทำยำปูมาให้ดูหน่อยผัดว่าโอ้ยเฮาก็คิดว่าเพิ่นเฮ็ดยำเป็นอยู่เนาะก็จักสิเฮ็ดลงไปหมดสู่อันหลายแต่ทอดไข่ไปเลยก็ลงอยู่หั่นนะก็เลยว่ามื้อนั้นมันนั่นเทิงอันหยอกกับหลานนำมาละ แน่นหน้าแล่นหลังอยู่ หลานก็ย่างวนดากยายมื้อนั้นอีเป่า นี่เห็นไหม สะระแหน่ก็ได้แล้วผักชีเราก็ได้แล้ว กินค่ะกินค่ะกินวันนี้เราจะกินเราจะกินผัก กับเนื้อเราไม่ต้องสนใจอะไรมากมายเพราะเราไปเรียนเราก็เหนื่อยแล้วเรียนเราไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกแต่เราเหนื่อยกับน้ำอันนั้นน้ำแข็งค่ะ เนี่ย ห่อค่ะห่อค่ะ เดี๋ยวหาหาคนเลี้ยงกาแฟกันเด้อไผเนาะสิเลี้ยงกาแฟข่อยแน่นอนอยู่วาลาโบเนาะ ข่อยกำลังสิไปวาลาโบนะจ๊ะ ใครจะเลี้ยงกาแฟค่อยมั่งเดี๋ยวออกมาแล้วใส่เป็นถุงเดียวกันบ่สั่นเกะกะ อีตานี่ด่าข่อยอีกคนรำคาญอีกพ่อใหญ่ พอละมั้งผักหลายโปรดพอแล้ว แล้วก็สิว่ากินแต่หญ้าอีกแหละ เนาะแล้วก็จะหาว่าเรากินแต่หญ้าไม่กินอย่างอื่น เนื้อเราล้วนๆเนื้อเราล้วนๆเดี๋ยวก่อนล้างมะนาวก่อน พี่น้องเอ้ยบักนาวหน่วยใหญ่ใหญ่ บ่สะอ่อนน้ำข่อยจะสิไปสะอ่อนซ้าย เก็บถุงก่อนใส่ขยะเด้อพอพอพอหน่วยบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งมือเด้อ อยากเบิ่งคลิปยำปูมาเดี๋ยวใจเย็นค่ะแคทเอ้ยซื้อปลาม้ามานะเดี๋ยวแม่จะยำใหม่ <laughs> เดี๋ยวบอกบอกไอ้แคทก่อนไอ้แคทมันสิมาอีกอยู่ก่อนมันสิไปเมืองไทย แคทเอ้ยแคท ซื้อปูมามาเด้อเดี๋ยวสิยำ ยำแก้แค้นมื้อนั้นพี่น้องบ่ได้เบิ่งยำ ซื้อปูนามาบานสิยำแก้แค้นให้เบิ่ง น้ำมะนาวก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะบีบเอาน้ำมันแล้วก็จะเอาใส่ช่องฟิตไว้เดี๋ยวจะทำให้น้องดูนะคะว่าจะทำแบบไหน จะเก็บน้ำมะนาวไว้เป็นปีได้กินได้อย่างสบายสบาย เพราะว่าสาเหตุที่มันเห็นมันถือแล้วน้ำมันหน่วยมันไงไปแต่น้ำหลาย ก็เลยซื้อมานะคะเก็บเศษอาหารก่อนนะคะวันนี้แปะน่ารักมากแปะล้างถ้วยอย่างเที่ยงเลย กลับมาจากโรงเรียนอีแปะล้างถ้วยไว้เรียบร้อยแล้วอีแปะเฮ็ดหน้าที่ดีดีพุ่นนะ มื้อนี้ แปะยันเมียจมนะเพราะว่าเมียนั่งรถไปโรงเรียนมื้อนี้ นั่งรถเมล์ไปโรงเรียนแปะแปะยันเมียจม นี่ เสร็จแล้วรอให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะ จะได้บีบ แนวกินมื้อเช้านี้มื้อเช้านี้บ่ได้กินอันอีหยังมากมายดอกมื้อเช้านี้กินอันทอดมันปลากับอัน กับหมูทอดแดดเดียวกับข้าวเหนียวเอามาจากอันบุญกฐินในรถเขาเจ้าได้มาแล้วก็เจ้าแจกเอาลืมไปว่ามีดต้องหั่นเนื้อ อันนี้ของคุณพีคุณกินอีหยังของเพิ่นบุญมักกะโรนี่นั่งกินมักกะโรนี่ไว้นี่ก็ เคลียร์พื้นที่ก่อน อ่ะถามมาไม่มีใครถามแหละไม่มีใครถามจะ หยุดการนอนสดนะเนี่ยหั่นเนี้ยดีไหมเนี่ยหั่นเนี้ยก่อนนะ ไม่ได้หั่นเนี่ยหั่นเนี่ยพี่น้องไปแต่แสบบอกินแค่นี้ก็พ่อเนาะไม่ต้องกินอหย่างมากมายซ้ำนี่ก็พ่อแล้วพักนะ โอกะโอกะยังเนาะผัก โอเคแล้วเนาะสำหรับผัก เดี๋ยวหั่นเนื้อก่อน ยับจานบักนาวไปทั้งพี่ยับกล่องขึ้นไปสันเฮาไปกลับหมองเก่าเฮาขึ้นแป๊บหนึ่งเด้อ ใหญ่ไปใหญ่มากก่อนเด้ออย่าเฝ้าเวียนหัวเด้อ